สวัสดีค่ะ พวกเรา Customer Service บริษัท Cat .com สาขานครราชสีมาค่ะ
ดิฉันกวางค่ะ
ดิฉันแก้มค่ะ
และดิฉันบูค่ะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นประจำวันที่ สามถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มาแนะนำให้กับท่านสมาชิกทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ
ค่ะ จากปกติมะโฮสองกล่องราคา หกพันหกร้อย บาท วันนี้เราจำหน่ายมะโฮแพ็คคู่สองกล่องราคาเพียง สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ
ค่ะ สำหรับสมาชิกที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับสมาชิกใหม่ ห้า รหัส รับทันทีบัตร training course วิทยากรโดยโค้ชเบิร์ด ห้า ที่นั่งค่ะ
ค่ะ จากสปอนเซอร์ทุกๆ สองพัน พี วี ของชั้นลูก มีสิทธิ์ได้รับบัตรเข้าร่วมงาน Big Event ของทางบริษัทค่ะ
ค่ะ สิทธิพิเศษสุดๆสำหรับผู้สปอนเซอร์ center นะคะ แนะนำหนึ่ง center ได้รับเงินสด หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
แนะนำสอง center ได้รับเงินสดเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
และยังไม่พอนะคะ แนะนำสาม center นะคะ รับเพิ่มอีก สองหมื่น บาทค่ะ
ค่ะ รวมสปอนเซอร์ครบ สาม ครั้ง รับโบนัสทั้งหมด สี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ และยังไม่พอนะคะ สำหรับผู้แนะนำเปิด mobile รับ mobile ละ สามพัน บาทค่ะ
โหค่ะ เฉพาะผู้ปิดการขายด้วยเงินสดเท่านั้นนะคะ
ค่ะ เงื่อนไขการเปิดคลังก็ง่ายๆค่ะ เพียงท่านสมาชิกซื้อสินค้าแพ็คคู่ในราคา สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ
ค่ะ ผู้เปิดคลังจะได้รับบัตร training course หลักสูตร ซี บี บี ซี และ ซี บี เอส เอส วิทยากรโดยโค้ชเบิร์ตค่ะ
ค่ะ กรณีที่ท่านมีศูนย์ center นะคะ บริษัทจะจัด โอ พี พี Opening Center ให้ แล้วก็ทางบริษัทจะเปิดสาขาให้ด้วยค่ะน้องกวาง
โอ้ยโปรโมชั่นนี้ดีมากเลยนะคะพี่แก้ม แต่ว่าโปรโมชั่นดีๆแบบนี้จะหมดเขตลงภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ และพวกเราทุกคนก็ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจพวกเราค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
บริษัทแคท
บริษัทแคทดอท
ดอทคอมให้คุณ
คอมให้คุณมากกว่าสุขภาพ สวัสดีค่ะ